เรียนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ครับโดยตอนนี้อสมทได้กำหนดแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ประจำปี ให้ผู้บริหารและพนักงานได้เดินทางไปศึกษาดูงาน การแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและระบบการส่งสัญญาณบรอดคาสต์ในต่างประเทศ ซึ่งในปีนี้ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้ขอเสนองดการเดินทางไปดูงานต่างประเทศแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องจึงได้ประสานงานกับสำนักวิศวกรรมโครงข่ายสำนักโทรทัศน์สำนักวิทยุฝ่ายบริการกลางฝ่ายสื่อสารองค์กรเพื่อร่วมกันจัดงานโครงการ MCOT Technology Day 2015 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1 ให้บุคลากรในหน่วยงานหลักซึ่งประกอบด้วยสำนักหน่วยงานด้านโทรทัศน์วิทยุสำนักข่าวไทย ธุรกิจสื่อใหม่และด้านวิศวกรรมโครงข่ายได้รับรู้ความเข้าใจและทักษะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการออกอากาศ 2. พัฒนาและกระตุ้นบุคลากรให้พร้อมรับกับการดำเนินการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาโครงข่ายวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ และวิธีการทำงานใหม่ๆให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 3. ให้บุคลากรสามารถเชื่อมโยงและบูรณาการงานในแต่ละด้านเข้าด้วยกันเพื่อสร้างความได้เปรียบทางเชิงธุรกิจของอสมท และ 4. เพื่อให้บุคลากรอสมทที่มีความสนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับงานด้านเทคโนโลยี ซึ่งรูปแบบการจัดงานในครั้งนี้มีการให้ความรู้อัปเดตเครื่องมือเครื่องใช้เทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆมีการแนะนำสินค้าใหม่ และด้วยความร่วมมืออย่างดีจากซัพพลายเออร์ที่มี การติดต่อธุรกิจกับทางอสมทได้ให้ความอนุเคราะห์จัดแสดงผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้น 42 รายครับ รวมถึงมีการบรรยายด้านเทคโนโลยีเชิงวิชาการและกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยได้เชิญผู้มีความรู้ความชำนาญทั้งภาครัฐและเอกชนมาเป็นวิทยากรทั้ง2วันรวม 13 ราย ในการนี้ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ขอกราบขอบพระคุณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ที่กรุณาอนุมัติโครงการนี้ให้เกิดขึ้นและขอกราบเรียนเชิญท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่กล่าวเปิดงาน MCOT Technology Day 2015 ครับ
ท่านผู้บริหารท่านวิทยากร พนักงานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การจัดงานโครงการ MCOT Technology Day 2015 ในครั้งนี้นะครับถือเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรขององค์กร เพื่อให้สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้รับรู้นะครับถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีซึ่งมีความสำคัญเหลือเกินครับในภาวะของการแข่งขันในปัจจุบันครับซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับผู้ที่ร่วมงานทุกท่านนะครับ นะได้เรียนรู้นำความรู้ที่ได้รับนะครับไป ใช้ในการทำงานนะครับนำงานทุกอย่างนะครับมาผสมผสานกันให้ได้นะครับเพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยมีการแข่งขัน มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นก็อยากจะเรียนกับทุกท่านว่า ทุกท่านคงทราบดีนะฮะการแข่งขันปัจจุบันเนี่ยมันสูงเหลือเกินสูงมากๆนะครับอสมทก็ฟันฝ่ามาได้ครึ่งปีแล้ว นะครับเรายังมีระยะทางอีก ยาวไกลเหลือเกินนะครับที่จะทำให้ยุทธศาสตร์ขององค์กรที่วางไว้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านมี ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับและนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงานนะครับทำให้องค์กรเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับยังไงต้องขอขอบคุณนะครับผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับขออนุญาตเปิดงานนะครับ MCOT Technology Day 2015 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอกล่าวขอขอบพระคุณท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดพิธีในครั้งนี้นะคะแล้วก็ในการนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้มีเกียรตินะคะถ่ายรูปร่วมกับท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่และผู้บริหารของอสมทเพื่อเป็นที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you very much, everybody. โอเคค่ะ ค่ะ จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาเข้าร่วมงาน MCOT Technology Day ในวันนี้นะคะ ทางฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศของอสมทนะคะ ได้ทำการถ่ายทอดสดผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ hr.mcot.net นะคะ และทาง YouTube ค่ะ search คำว่า MCOT Technology Day 2015 นะคะ ก็จะสามารถรับชม งานทั้งหมดในวันนี้ได้ค่ะ